นิยายเรื่องคุณสามีโตสักทีเถอะครับ บทที่ 23 หลังจัดการเรื่องที่สุดแสนจะเสี่ยงอย่างการหนีงานแต่ง พรณรัตน์ก็ได้เลิกหายใจอย่างเต็มปอด อีกทั้งเสียงจากปลายสายที่กำลังติดต่อกันอยู่ก็สร้างรอยยิ้มให้คนที่เพิ่งวางใจได้เปลาะหนึ่งอย่างดี
ตอนนั้นทุกคนวุ่นวายมาก แกรู้ไหมว่าตัวเองไม่ปลอดภัย ฉันเห็นว่าคุณเกษมหัวเสียสั่งให้ตามหาแกกันจ้าละวันเลย
<laughs> แกนี่ก็ยังอุตส่าห์อยู่ในงานต่อนะ พรณรัตน์หัวเราะเบาๆหลังได้ยินเพื่อนค่อยๆเล่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้ให้ฟัง
ก็แกให้ฉันอยู่นานๆเท่าที่จะอยู่ได้ไม่ใช่หรือไงจะได้ไม่มีพิรุธ
สิริยังคงตื่นตระหนกคล้ายเพิ่งผ่านเหตุการณ์มาหมาดๆแล้วพ่อกับแม่ฉันล่ะ เป็นไงบ้าง พรณรัตน์ไม่ได้นึกเป็นห่วงหรอกเพียงแต่ว่าแค่อยากรู้ความเป็นไปว่านายเกษมสันจะทำอย่างไรกับพ่อแม่ตน
เหมือนนายเกษมมันจะด่าไปยกใหญ่เลยนะ แล้วก็ไม่ปล่อยตัวไปไหนด้วย กักพ่อกับแม่แกไว้กลัวว่าจะคิดเล่นตุกติกจนฉันต้องรีบหนีออกมา
แกว่าฉันเหมือนลูกกตัญญูไหมสิริ พรณรัตน์พูดอย่างไม่ใส่ใจหัวเราะฝืดเฟือนไม่รู้เลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
พร้อม พ่อแม่ดีๆที่ไหนขายลูกกินซ้ำแล้วซ้ำเล่าบ้าง แกอย่าอะไรอาวรณ์เลย พวกเขาใช้ชีวิตแกเป็นสะพานจนแกไม่เหมือนลูกแล้ว เหมือนเป็นของชิ้นหนึ่งมากกว่า
พรณรัตน์พูดไม่ออกเพราะสิ่งที่เพื่อนพูดมาล้วนเป็นจริงทั้งหมด เฮ้ย คิดถึงคุณไทยจัง
แกหนีเข้ามาเองทำมาตัดเพราะอะไร ถามจริงๆทำไมไม่ไปหาเขาให้มันจบๆไปเลย
คุณไทยยังไม่หายดีไม่อยากให้เขาเจ็บตัวแล้วเชื่อไหมถ้าเราอยู่ด้วยกันคุณไทยจะบ้าระห่ำมากบุกก็คือบุกลุยก็คือลุยเขาน่ะยังเด็กมุทะลุจะตาย
นี่แกเป็นเมียหรือแม่เขาวะปะโถ
ตอนนี้ หย่าแล้วนะสิ พูดขึ้นมาเองก็เศร้าเองแผนนี้ก็คิดเองไม่มีใครชักนำ
คือจริงๆฉันจะไม่บอกแกนะ แต่ว่า
อะไรเหรอเรื่องคุณไทยเหรอเรื่องดีหรือเปล่า
เรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสิ
พรณรัตน์ใจเสียไปกว่าครึ่งแต่ก็ยังถาม เรื่องอะไรเหรอ
เรื่องแต่งงานน่ะ เหมือนทางนั้นเขาก็มี plan จะแต่งงานเหมือนกัน ได้ยินว่าเป็นลูกสาวในทุนสักคน สวยน่ารักเป็นโอเมก้าอะไรนี่แหละ เหมือนเขาจะตกลงกันมาสักพักแล้ว ฉันได้ยินคนเขาคุยกันในงานแก
พรณรัตน์ตัวแข็งทื่อลูบหน้าท้องตัวเองป้อยๆริมฝีปากบางเฉียบโดนฟันขบกัดระบายความอัดอั้นในใจเค้นเสียงตอบ อ๋อ งั้นเหรอ
นี่พร้อม ฉันกลัวเขาโกรธเรื่องที่แกขอหย่าแล้วประชดแกจังวะ
สิริพูดมามีเหตุผลมาก ถ้าอินทรชิตโกรธเคืองเรื่องหย่า แล้วยอมแต่งงานใหม่จริงๆ พรณรัตน์ คงต้องเลี้ยงลูกคนเดียว ก็นะ ทิ้งเขามาเองแท้ๆก็ต้องยอมรับผลที่ต้องตามมาให้ได้ แต่อย่างน้อยๆถ้าเรื่องมันคลี่คลายไปด้วยดีแล้ว บอกเรื่องลูกให้เจ้าตัวรู้หน่อยก็คงจะดีกว่าปิดเอาไว้
แต่อีกใจหนึ่งฉันคิดว่า นายไทยคงไม่ทำอะไรงี่เง่าโง่งมแบบนั้นหรอก ยิ่งป่านนี้รู้ว่าแกหนีงานแต่งแล้วอ่ะ อาจจะกำลังสับสนก็ได้
อืม งั้นมั้งนะ
ฉันไม่น่าเอามาพูดให้แกซึมเลย
ไม่หรอก ฉันก็อยากรู้เรื่องของเขาเหมือนกัน คิดถึงเขานะ่ะ ตอนนี้พรณรัตน์รู้สึกว่าสำหรับเรื่องราวความรักที่มีต่ออินทรชิต ตัวเองตรงไปตรงมามากขึ้น และถ้าหากอยู่ต่อหน้าอินทรชิตตอนนี้ก็คงจะเอ่ยคำบางคำออกมาได้อย่างไม่ลังเล เพราะตอนอยู่ด้วยกันมัวแต่ลังเล คราวต้องแยกจากกันความรู้สึกเสียดายวันเวลาดีๆ ที่ควรบอกแต่ไม่ได้บอกมันก็ตีตื้นจนจุกอก
เฮ้ยบ่นคิดถึงเขาอยู่ได้ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยล่ะ เข้าใจไหม
พอดีเลยสิริ ฉันขอเบอร์คุณลุงข้างบ้านหน่อยได้ไหม มะรืนนี้จะให้เขาพาไปตรวจ
อะไร ตรวจอะไร
อ๋อ ตรวจร่างกายปกตินี่แหละ ช่วงนี้ผ่านเรื่องเครียดๆมาเยอะไง ก็เลยจะไปหาหมอสักหน่อย พรณรัตน์ไม่อาจบอกเรื่องเจ้าหนูน้อยในท้องให้เพื่อนรักรู้ได้จริงๆ เพราะถ้าบอกปุ๊บ แน่นอนว่าสิริต้องพุ่งตัวไปหาอินทรชิต และบอกเรื่องทุกอย่างหมดเปลือกเป็นแน่
อ๋อ งั้นเดี๋ยวส่งไปให้ในแชทแล้วกันนะ แกก็รีบพักผ่อน ดูรอบบ้านให้ดี ถ้ามีอันตรายรีบโทรหาลุงฉันเลยเข้าใจไหม
โอเค ขอบใจนะ หลังวางสายจากเพื่อนสนิท พรณรัตน์ก็เอาแต่คิดเรื่องของอินทรชิตวนไปมา เขาจะโกรธไหม จะหมดรักกันแล้วหรือเปล่า จะแต่งงานใหม่จริงๆหรือไม่ แล้วต้องบอกเรื่องลูกกับอินทรชิตอย่างไร ทุกอย่างตีกันยุ่งอยู่ในหัวจนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองหลับไปตั้งแต่เมื่อไหร่ เช้าของวันต่อมาพรณรัตน์ไปนัดแนะกับลุงเปี่ยมลุงของสิริให้ช่วยพาไปหาหมอในวันถัดไปเพื่อตรวจร่างกายทั่วไปไม่ได้เจาะจง ทว่าในวันนั้นพรณรัตน์อาการออกจนจับสังเกตได้ ยืนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้านอยู่ไม่นานก็วิงเวียนศีรษะอาเจียนออกมาเดี๋ยวนั้น ลุงเปี่ยมที่เอากับข้าวมาแบ่งให้ถึงกับรู้ได้ทันทีว่าเขาตั้งครรภ์เพราะพรณรัตน์คว่ำอาหารทิ้งต่อหน้าต่อตา จนต้องให้ภรรยาที่เป็นโอเมก้าเหมือนกันมาช่วยดูแล โชคดีอีกอย่างคือก่อนที่พรณรัตน์จะหนีอินทรชิตมาเพราะรู้ตัวว่าต้องทำหลังแน่ๆ จึงฉวยเสื้อเชิ้ตของสามีมาด้วย 2-3 ตัว และตอนนี้มันก็ขดเป็นก้อนอยู่บนที่นอน คอยให้ความอบอุ่นปลอดภัยแก่คุณแม่มือใหม่ใกล้ทำรังเต็มตัว หลังจากนั้นทั้งลุงทั้งป้าก็ตกลงกันว่าวันรุ่งขึ้นจะพาพรณรัตน์ไปยังโรงพยาบาลเพื่อตรวจร่างกาย และหากเป็นไปได้ก็อยากฝากครรภ์ให้เสร็จสรรพเลย โดยที่ลุงป้าทั้งสองไม่มีใครถามหาพ่อเด็กให้ลำบากใจ ราวกับรู้ว่าพรณรัตน์ไม่ได้ต้องการจะพูดถึง และตอนนี้พรณรัตน์พร้อมที่จะไปคุยเรื่องลูกกับคุณหมอแล้ว แม้จะรู้สึกหวงๆอยู่ไม่น้อย เพราะข้างกายไร้สามีคอยให้ความอบอุ่นปลอดภัย แต่ก็พอจะทนได้ และเพื่อไม่ให้ตัวเองฟุ้งซ่านเกินไป พรณรัตน์จึงเอาเสื้อเชิ้ตของสามีที่เคยม้วนๆขดๆอยู่บนเตียง มาเป็นเสื้อคลุมเตรียมตัวไปโรงพยาบาล อย่างน้อยๆได้กลิ่นจากเสื้อของคุณเขาก็ผ่อนคลายลงได้บ้าง คุณลุงคุณป้าครับ ถ้ามีคนแปลกๆมาถามหาผมให้บอกว่าไม่รู้จักนะครับ พรณรัตน์กำชับกำชาคนทั้งสองหลังมาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้ว การออกมาข้างนอกถือว่าเป็นเรื่องเสี่ยงอันตรายอย่างหนึ่งสำหรับตน เพราะไม่รู้เลยว่าคนของเกษมสันต์รู้เรื่องของตนมากน้อยแค่ไหน และกำลังตามหาตนอยู่หรือไม่ ฉะนั้นก็ควรกันไว้ดีกว่าแก้ ไม่อย่างนั้นคงพลอยทำป้ากับลุงเดือดร้อนไปด้วย ได้จ้ะ เดี๋ยวป้ารออยู่หน้าห้องตรวจนะ คุณป้าว่าพร้อมลูบไหล่พรณรัตน์อย่างอ่อนโยนปลอบประโลม พานให้พรณรัตน์อุ่นใจขึ้นมาและผ่อนคลายความตึงเครียดลงไปมาก นึกสุขใจอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ขนาดแม่แท้ๆยังไม่เคยปฏิบัติกับตนแบบนี้ แต่คุณป้าท่านนี้กับตนไม่รู้จักกันมาก่อนเสียด้วยซ้ำ ยังมอบความอบอุ่นอ่อนโยนละมุนละไมให้เต็มรัก พรณรัตน์อดรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับครอบครัวตัวเองไม่ได้เลยจริงๆ คุณหมอเรียกแล้วรีบไปเถอะลูก คุณลุงท้วงขึ้นด้วยความแจ่มใสช่วยให้คุณแม่มือใหม่ไร้กังวล พรณรัตน์ยิ้มรับแล้วรีบเข้าห้องตรวจทันที ในขณะที่คุณหมอจับโน่นตรวจนี่พรณรัตน์ก็เกร็งไปทั้งสรรพางกาย ไม่รู้ต้องทำตัวอย่างไร เข้าห้องตรวจก็เข้ามาเพียงคนเดียว นึกอิจฉาเหล่าคุณแม่ท่านอื่นที่มีคุณพ่อคอยพยุงเดินเข้ามาอย่างเอาอกเอาใจ คุณแม่ตั้งครรภ์ได้7 สัปดาห์แล้วนะคะ ยังไม่มีอาการแพ้ท้องรุนแรงถือว่าตอนนี้ร่างกายแข็งแรงดีพร้อมทำรังค่ะ คุณหมอกล่าวยิ้มยิ้มทว่าแววตาแฝงความอ่อนใจจนสังเกตได้ มีอะไรผิดปกติหรือเปล่าครับ พรณรัตน์ใจเสียเพราะดูคุณหมอมีท่าทีคิดหนักอยู่บ้าง คือหมอขอพูดตามตรงนะคะ พรณรัตน์ผงกหัวรับหน้าซื่อ ไม่รู้ต้องทำตัวยังไง จากการตรวจร่างกายคุณแม่ฟีโรโมนที่ได้รับจากคุณพ่อบ่งบอกว่าอีกฝ่ายเป็นอัลฟาที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะคะ กลัวว่าในอนาคตถ้าไม่มีคุณพ่อคอยดูแลอยู่ด้วยใกล้ๆ คอยปล่อยกลิ่นฟีโรโมนบรรเทาอาการแพ้ท้อง คุณแม่อาจจะโดนเจ้าหนูน้อยในท้องป่วนเอาได้นะคะ การรับรู้ของเด็กผ่านคุณแม่เมื่อไม่ได้กลิ่นของคุณพ่อ เด็กอาจจะหงุดหงิดแล้วก็เครียดได้ เรื่องนี้น่าเป็นห่วงนะคะ พรณรัตน์พูดไม่ออก ไม่รู้จะถามคำถามหรือตอบคำถามอะไรของคุณหมอดี จริงๆแล้ววันนี้ถ้าคุณพ่อมาด้วยก็คงจะดีนะคะพ่อหมอจะได้ตรวจเลือดแล้วก็ช่วยดูแนวโน้มของเด็กในครรภ์ให้ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวหมอนัดใหม่ก็ได้ ไม่ทราบว่าคุณพ่อว่างเมื่อไหร่ล่ะคะ หรือถ้ายังไงช่วยบอกหมอได้ไหม หากคุณแม่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หมอจะได้แนะนำถูกว่าคุณแม่ต้องบำรุงร่างกายแบบไหนยังไงนะคะ คุณหมอตะล่อมถามอย่างนุ่มนวลที่สุด เพื่อไม่ให้มีจุดไหนกระทบจิตใจคุณแม่ท้องแรก เพราะอาจจะสร้างความกังวลจนเกิดภาวะเครียดขณะตั้งครรภ์ได้ พรณรัตน์นิ่งเงียบ นี่เป็นการมีลูกครั้งแรก ตรวจครรภ์ครั้งแรก สิ่งที่อยู่ในหัวเกี่ยวกับเรื่องนี้มีน้อยนิด เท่าที่หาข้อมูลมาเรื่องพ่อเด็กเป็นหนึ่งในนั้น ใจจริงก็ไม่อยากบอกคุณหมอ ทว่าเหมือนมันจะจำเป็นพรณรัตน์ก็ได้แค่จนใจเริ่มอธิบายเท่าที่พอจะอธิบายได้ คือว่าพ่อเด็กเขา ผมเป็นพ่อเด็กครับ คือคุณเข้ามาได้ยังไงคะ คุณหมอตาลีตาเหลือกลุกพรวดพลาดจากเก้าอี้ กลิ่นฟีโรโมนอัลฟาหนักหน่วงฟุ้งไปทั้งห้องตรวจ อารามร้อนรนกดดันตื่นเต้นผสมปนเป คุณหมอชี้ไม้ชี้มือใส่คนที่เพิ่งพุ่งเข้ามาในห้องตรวจไม่มีปี่มีขลุ่ย แทบจะตะโกนด่าถึงหมูถึงหมาอยู่แล้ว ต่างจากพรณรัตน์ที่พอเห็นหน้าสามีก็ได้แต่อ้าปากค้างสติหลุดลอย
ขอโทษครับหมอ คือผมเป็นพ่อเด็ก ผมมาสายไปหน่อย ขอโทษจริงๆที่เข้ามาในนี้กระทันหัน
อินทรชิตผงกหัวขอโทษขอโพยพันวัน หอบหายใจจนร่างหนาๆนั่นกระเพื่อม คุณคะ คุณหมอหันมาขอคำยืนยันจากปากพรณรัตน์ที่ทำหน้าเหวอไม่เลิก ดูตกอกตกใจกว่าคนเป็นหมอหลายเท่าตัว ครับ เขาเป็นพ่อเด็ก พรณรัตน์ก้มหน้างุดงุดตอบเสียงอู้อี้ ใบหน้าที่เริ่มเอิบอิ่มมีน้ำมีนวลเพราะตั้งครรภ์ยังเต็มไปด้วยความสับสนงุนงง ในใจตอนนี้มีเรื่องมากมายอยากจะถามอินทรชิตออกไป แต่ว่าด้วยเกรงใจหมอหากจะคุยเรื่องต่างๆ คงต้องผ่านตรงนี้ไปก่อน อ๋อ โอเคค่ะ ถ้างั้นหมอขอตรวจเลือดของคุณพ่อก่อนนะคะ คุณหมอกุมขมับกลับเข้าโหมดทำหน้าที่ของตนเอง
ได้ครับ
อินทรชิตนั่งลงที่เก้าอี้ว่างข้างๆตัวภรรยา รับคำหมออย่างแข็งขัน แต่ไม่วายหันมาจับจ้องใบหน้าแดงละเลื่อนเลิกลักของภรรยาคนสวย ถ้าไม่ติดว่าตรงหน้าตนมีคุณหมออยู่ด้วยคงจับภรรยาจูบให้หายคิดถึงไปแล้ว พรณรัตน์หลบสายตาอินทรชิต มือทั้งสองข้างโอบประคองหน้าท้องตัวเองไว้นิ่ง ทว่ามือคู่นั้นกลับสั่นละลิก ทั้งตื่นตกใจทั้งดีอกดีใจและยังละคนความสับสน แต่แล้วอินทรชิตก็วางมือข้างหนึ่งลงมาทาบทับแผ่วเบา และนั่นทำให้สิ่งที่พรณรัตน์สะกดเอาไว้ ตั้งแต่แรกหลังเห็นใบหน้าสามี พลันล้นทะลักออกมาทั้งที่ก้มหน้าอยู่ เสียงสะอื้นฮักดังแว่วอย่างห้ามไม่ได้ ริมฝีปากสวยสั่นไหวจนน่าสงสาร
หมอครับ ดูเหมือน เมียผมจะร้องไห้
อินทรชิตช้อนศีรษะมนของภรรยามาซบที่หว่างซอกคอของตนพลางลูบโอทำอะไรไม่ถูกจนต้องหันไปบอกหมอแก้เก้อ สรุปไปทำอะไรกันมาคะเนี่ย ว่าแล้วคุณหมอก็อดถามไม่ได้ สามีภรรยาคู่นี้โผล่มาแปลกๆชวนเศร้าชวนซึ้ง
พอดีว่าเขางอนผมนิดหน่อยนะครับ
ทั้งลูบหัวกอดโอภรรยาทั้งเสวนากับคุณหมอ อินทรชิตไม่แน่ใจแล้วว่าตอนนี้ตนรู้สึกอย่างไร ตื่นเต้น ตื้นตัน มีความสุข แต่ที่แน่ๆคือเอ็นดูภรรยาสุดหัวใจ โอเมก้าช่วงท้องค่อนข้างอ่อนไหวคุณพ่ออย่าใจร้ายกับคุณแม่มากนะคะ
ครับคุณหมอ ผมจะระวัง
พรณรัตน์ได้ยินสามีรับคำหนักแน่นก็ไม่สามารถหยุดสะอื้นได้ รู้สึกในใจมันได้ระบายออกมาเมื่ออยู่ในอ้อมกอดของอินทรชิต
พร้อม ไม่ร้องสิครับ
อินทรชิตลูบหัวปลอบภรรยาคอยเช็ดน้ำตาให้ ใบหน้านวลของพรณรัตน์แดงเรื่อน่าสงสาร แต่ก็น่าเอ็นดูในเวลาเดียวกัน จนอดไม่ได้ที่จะยิ้มออกมาด้วยความรักใคร่ พรณรัตน์สบตาสามีก่อนจะหลบหนีด้วยความเคอะเขิน แต่น้ำตาก็ยังไม่หยุดไหลอยู่ดี อินทรชิตนึกวิธีโอขึ้นมาได้วิธีหนึ่ง คิดว่าคงได้ผลเขาจึงเอ่ยปาก
หมอครับ ตอนท้องเนี่ยเราทำกันได้ไหมครับ
อะไรนะคะ เสียงสะอื้นของพรณรัตน์ชะงักทันที ตวัดดวงหน้าสวยเปื้อนคราบน้ำตาจับจ้องสามีเขม็ง ก่อนจะฟาดมือลงกลางอกแกล่งดังปัก
พร้อม ผมเจ็บนะ
อินทรชิตกลั้นขำ แผนการของเขาถือว่าสำเร็จ พรณรัตน์ถลึงตาใส่สามีก่อนจะหันไปยิ้มแห้งๆให้คุณหมอ ทำกันได้ปกติค่ะ แต่ให้เว้นพวกท่าที่กดทับช่วงหน้าท้องของคุณแม่หรือทำให้คุณแม่อึดอัดแบบนั้นไม่ดีค่ะ
อ๋อ แปลว่าคุณแม่ on top นี่ดีที่สุด ต้องสอนดีๆซะแล้วสินะครับคุณหมอ
อินทรชิตครุ่นคิดออกเสียง คุณไท
โอ้ พร้อม ผมเจ็บนะ
คุณหมอครับ ไม่ต้องไปสนใจเขา อ๋อ <laughs> แต่หมอว่าคุยเรื่องนี้ไว้ก็ดีนะคะ จริงๆแล้วโอเมก้าช่วงท้องไตรมาสแรกจะอ่อนไหวมากๆ เดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากอารมณ์แปรปรวนมากๆเลยละค่ะ เรื่องนี้คุณพ่อต้องคอยสังเกตเองนะคะ แต่ถ้าบอกว่าช่วงไหนเหมาะสำหรับการทำเรื่องนี้จริงๆ จะเป็นช่วงไตรมาสที่2ของการตั้งครรภ์ค่ะ ก็คือเดือนที่4ถึงเดือนที่6 จะเป็นช่วงที่ไม่ต้องห่วงอะไรมาก สามารถทำกันได้ปกติเลยค่ะ ส่วนเรื่องท่าที่หมอจะแนะนำก็ พรณรัตน์อ้าปากค้างเมื่อไม่สามารถห้ามคุณหมอได้อีก และยิ่งสามีตั้งอกตั้งใจฟังอย่างดีแบบที่ว่าถ้ามีสมุดโน้ตคงเอาขึ้นมาจดแล้ว คนขี้เขินอย่างตนก็อยากจะบ้าตาย ทุบอกชกตีสามีไปครั้งแล้วครั้งเล่าระบายอาการหนักหน่วงร้อนวูบวาบในใจ มินานการตรวจอายุครรภ์และฝากครรภ์ก็ลุล่วงไปได้ด้วยดีพรณรัตน์นึกสงสัยว่าทำไมอินทรชิตถึงโผล่เข้ามาในห้องตรวจได้ กะจะออกไปถามคุณลุงคุณป้าทว่าออกไปแล้วกับเจอกลุ่มคนเกือบ10ชีวิตยืนรออยู่หน้าห้องตรวจ ไม่รวมกาดแต่งชุดเต็มยศอีก3คนที่ยืนคุมอยู่รอบนอก และคนเหล่านั้นไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นเลนินสิริเหล่าเพื่อนๆของอินทรชิต3คน และพิชานพรณรัตน์นิ่งอึ้งสับสนว่าคนพวกนี้มาอยู่ที่นี่ได้ยังไง พร้อม ทำไมแกไม่บอกกันเลยอ่ะ ดีใจด้วยนะ สิริร้องลั่นพร้อมเดินเข้ามาใกล้ แต่ก็โดนอินทรชิตกันท่าไว้ด้วยการโอบกอดภรรยาไม่ปล่อย พลางทำหน้าขึมใส่เพิ่มมาอีก สิริได้แต่ทำตลับตะเหลือกหมันไส้ตอบกลับไป พิชานยิ้มอ่อนเอ่ยปาก พี่ยินดีด้วยนะครับน้องพร้อม ทิศกรก็เอ่ยขึ้นด้วย ยินดีด้วยนะครับคุณพร้อม อ๋อ ครับ พรณรัตน์ขานรับคำอวยพรปลาบปลื้มยินดีของแขกที่มาหากันแบบแปลกๆไม่ได้นัดแนะกันไว้ก่อนทำตัวไม่ถูกขนาดต้องเกาะแขนสามีตอบเสียงงึมงำเคอะเขิน พร้อมเราต้องคุยกันนะบ้านคุณหลังไหนเรากลับกันก่อนเถอะ อินทรชิตโอบประคองภรรยาไม่ได้สนว่าใครจะยินดีอะไรกับเจ้าหนูน้อยในท้องเมีย อ๋อ งั้นทุกคนก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับกันแล้วเขาไม่อยู่ต่อกันหรอก
อินทรชิตตัดบทหันไปยิ้มให้กลุ่มคนด้านหลังไม่ใช่ด้วยความเป็นมิตรแต่ยิ้มไล่ สายตาจ้องเขม็งสื่อเป็นในว่าให้ไปไปกันสักทีเถอะนะสามีภรรยาเขาจะอยู่ด้วยกันตามลำพังต่อจากนี้ ดังนั้นทุกคนจึงทยอยกลับบ้านสีหน้าสุดจะทน คุณไทย คุณไล่พวกเขาทำไมเนี่ยมากันเหนื่อยๆอย่างน้อยๆก็ให้กลับไปนั่งเล่นที่บ้านพร้อมก่อนก็ยังดี
พวกนั้นน่ะพอบอกว่าคุณท้องก็แห่กันมาเอง แล้วอีกอย่างที่นี่ก็ไม่ได้ไกลจากบ้านพวกนั้นเลยไปกลับแป๊บเดียวอย่ากังวลเลยนะ เรากลับไปคุยเรื่องของเราดีกว่านะ
อินทรชิตว่าจบก็ดึงภรรยาเข้ามากอดไม่ยอมปล่อย แฟนมาแล้วป้าคงไม่ต้องเป็นห่วงแล้วสินะ ป้าครับ พรณรัตน์หันไปยิ้มหวานให้ลุงกับป้า
ทีแรกนะลุงก็กันไม่ให้เขาเข้าไปเพราะกลัวว่าจะเป็นคนไม่ดีอย่างที่หนูพร้อมบอกไว้แต่ป้าเรากลับให้เขาเข้าไปหน้าตาเฉยเลยพยาบาลข้างนอกล้างไว้ก็เอาไม่อยู่
คุณลุงว่าไปพลางใส่หน้าไปพลางด้วยความอ่อนใจ แล้วทำไมป้าถึงยอมให้เขาเข้าไปล่ะครับ
ก็กลิ่นเจ้าตัวเขาเหมือนเสื้อที่หนูคลุมอยู่นั่นน่ะสิ ป้าว่าแล้วเชียว
พรณรัตน์กำเสื้อที่ตัวเองใส่คลุมอยู่แน่นช้อนตามองสามีเห็นเขายิ้มจนตาหยีโค้งเป็นพระจันทร์เสี้ยวก็อดยิ้มตามไม่ได้
แฟนเรามาแล้วงั้นป้ากับลุงกลับก่อนนะดูแลคุณแม่ดีๆล่ะพ่อหนุ่ม ครับป้า
อินทรชิตกระชับกอดให้แน่นขึ้นอีก วันนี้ขอบคุณนะครับคุณลุงคุณป้าขอบคุณมากจริงๆ
โถโถหนูพร้อม พวกเราเต็มใจลูกไม่ต้องคิดมากนะ
คุณป้าว่าจบก็ลูบหัวพรณรัตน์ด้วยความเอ็นดูไปอีกหนก่อนจะกลับไป
เราเองก็กลับกันเถอะนะ
บ้านหลังนี้อยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเงียบสงบอากาศดี ด้านหลังบ้านมีศาลาหลังเล็กๆติดอยู่กับสระบัวแดงตื้นๆบรรยากาศร่มรื่นผ่อนคลาย หลังถึงบ้านพรณรัตน์ก็เดินตรงดิ่งมาที่นี่ทันที รอยยิ้มยังไม่จางไปจากใบหน้า ประดับอยู่อย่างนั้นด้วยความอิ่มอกอิ่มใจ อินทรชิตที่ตามหลังภรรยามาติดๆโอบกอดจากด้านหลัง ไซปลายจมูกโด่งสูดดมกลิ่นกายที่คิดถึงเข้าเต็มปอด คุณไทคุณมาได้ยังไงล่ะครับ แล้วรู้ได้ยังไงว่าพร้อมอยู่ที่นี่ พรณรัตน์กุมมือทั้งสองข้างของอินทรชิตที่ยื่นมาโอบกอดตนเอาไว้ อิงแอบแผงอกของสามีอย่างสบายอกสบายใจ
ผมกับเลนช่วยกันสืบนะสิ แล้วนึกขึ้นได้ว่าคุณมีเพื่อนสนิทที่ชื่อสิริ เลยไปถามเขา ทีแรกเขาก็ไม่บอก ไม่ยอมบอกอะไรเลย
อ๋อ พร้อมกำชับเขาไว้เองแหละ แล้วทำไมสิริถึงยอมบอกคุณล่ะครับ
ผมบอกเขาว่าอยากเจอลูกกับเมียเขาก็ตกใจ ผมเลยย้ำอีกทีว่าตอนนี้คุณท้อง เขาก็บอกมาหมดเลย ทั้งยังพามาบ้านหลังนี้ทันทีเลยด้วย พอเขาโทรถามลุงกับป้าก็รู้ว่าคุณท้องและกำลังไปหาหมอ พวกเราก็ดิ่งไปโรงพยาบาลเลย แล้วก็เจอคุณจริงๆ
อินทรชิตเล่าไปโยกโยนตัวภรรยาไปหมายกล่อมให้สุขใจ คุณรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับว่า พร้อมท้อง พรณรัตน์ที่อิงซบซอกคอสามีอยู่เอี้ยวใบหน้าไปหาเขาถามอย่างสงสัย
ตั้งแต่วันที่คุณหนีกันไป
อ๋อคุณรู้ได้ยังไงครับ
<laughs> คุณทิ้งกล่องเครื่องตรวจครรภ์ไว้ในห้องน้ำห้องนอนรับแขก ป้านุชไปเจอ แล้วผมก็สัมผัสความรู้สึกแปลกๆในใจได้ รู้เลยว่าคุณต้องท้องแน่ๆ แล้วคงติดตั้งแต่เราอยู่ด้วยกัน3 วัน 3 คืนแล้วละมั้ง
พรณรัตน์หลุบสายตาหนีแก้เขิน จริงๆแล้วคุณมี plan จะต้องแต่งงานใหม่ไม่ใช่เหรอครับ
<laughs> ข่าวไวจังเลยนะ คุณเองก็เกือบจะได้แต่งงานใหม่แล้วไม่ใช่หรือไง
พร้อมไม่ได้ว่าจะแต่งแต่แรกซะหน่อย พรณรัตน์ตอบเสียงงึมงำ
ผมเองก็เหมือนกัน หย่าก็ยังไม่ได้หย่าจะไปแต่งงานใหม่ได้ยังไง
อ้าวแล้วที่
ฮะ ใบหย่าผิดกฎหมายนั่นน่ะผมฉีกทิ้งไม่เหลือซากไปแล้ว ไม่สิ มันใช้ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้วนี่ แค่ลายเซ็นคุณก็ปลอมแล้วนะพร้อม
อินทรชิตหลีตามองภรรยาอย่างหยอกเย้า นึกว่าคุณจะไม่รู้ซะอีก
เฮ้ย ต่อให้ทุกอย่างมันเป็นของปลอมก็เถอะ แต่ที่คุณทิ้งผมไปอ่ะมันก็เรื่องจริงนะ
อินทรชิตทำหน้าออดอ้อนพลางเอ่ยเสียงตัดพ้ออ่อนใจ
วันนั้นน่ะ ผมเหมือนคนไม่เหลืออะไรแล้ว ผมคิดในใจว่าจากนี้ถ้าไม่มีคุณแล้วผมจะไปต่อยังไง พร้อม ผมคิดถึงแต่คุณนะ
อินทรชิตจับตัวภรรยาให้หันมาเผชิญหน้ากัน ก่อนจะกกกอดเต็มรัก ช่วงจังหวะนั้นพรณรัตน์สังเกตเห็นปลายหางตาของสามีแดงระเรื่อนน่าสงสาร พร้อมขอโทษ
อย่าทิ้งกันไว้แบบนี้อีกนะพร้อม ผมรักคุณมากนะ มากถึงขนาดที่ไม่มีคุณไม่ได้แล้ว พอไม่เห็นคุณในบ้าน บ้านก็ไม่น่าอยู่อีกเลย ผมแทบบ้าตาย
ที่เอ่ยออกมาอินทรชิตไม่ได้โกหกสักนิด เสียงสั่นเครือที่เล็ดลอดให้ได้ยินเป็นเครื่องยืนยันได้อย่างดี คุณไทพร้อมขอโทษ
ไม่ให้อภัยหรอก จนกว่าคุณจะบอกว่าจะไม่ทิ้งผมไปอีก
อ้อมกอดอุ่นขึ้นเรื่อยๆผ่านทำพรณรัตน์รู้สึกอยากจะร้องไห้ออกมาอย่างสุดจะกลั้น พร้อมรักคุณนะ จะไม่ห่างคุณอีกแล้วจริงๆนะ ริมฝีปากภรรยาเอื้อนเอ่ยคำบอกรักอยู่ข้างหู อินทรชิตนิ่งค้างวิญญาณหลุดออกจากร่างกระทันหัน ตื่นตระหนกถึงขนาดที่ลืมวิธีหายใจ ขาแขนอ่อนปวกเปียก ปลายจมูกโด่งพันล้อนเผา ดวงตาชุ่มไปด้วยน้ำอย่างห้ามตัวเองไม่อยู่ น้ำเสียงหวานซึ้งของภรรยาสูบฉีดหัวใจ จนมันสั่นสะท้าน แทบดีดออกมาจากอกอยู่ลำล่อ
พร้อม
พร้อมรักคุณนะ คิดถึงคุณมาก อยากอยู่กับคุณ สร้างครอบครัวไปกับคุณ พร้อมอยากพูดคำพวกนี้มาตลอด หวังตลอดว่าเรื่องจบจะกลับไปหาคุณ แม้อะไรมันจะไม่เข้าที่ แต่ตอนนี้พร้อมได้บอกแล้ว คุณไทพร้อมรักคุณเหมือนกันนะ คำสารภาพรักยาวเหยียดของภรรยาปะทะเข้ากลางใจอินทรชิต เขาตั้งตัวไม่ทัน หายใจติดขัดเพราะตื่นตะลึงจนเลิกลากไปหมด
พร้อม ผมเองก็รักคุณสุดหัวใจเลย
ว่าจบก็โน้มหน้าไปเตรียมป้อนจูบแสนหวานให้ภรรยา ทว่ายังไม่ทันได้ทำอะไรพรณรัตน์ก็สะอึกออกมาเสียงดัง จนต้องยกมือปิดปาก ก่อนจะมีสีหน้าประหลาดไป
พร้อม เป็นอะไร
คุณไทปล่อยก็ พรณรัตน์หน้าซีดเผือด จู่ๆก็ผลักร่างของสามีออกจากตัว แต่พอนึกขึ้นได้ก็รั้งเสื้อคลุมบนตัวอินทรชิตไว้
พร้อม โอเคไหม คุณเป็นอะไรอ่ะ
อินทรชิตเลิกลัก หน้าพรณรัตน์คล้ายคนผะอืดผะอม เขาต้องพยายามลูบหลังให้ ทว่าภรรยาคนสวยขากลับปัดไม้ปัดมือเขาออก ถอยครับ
ฮะ อะไรนะ
คุณไทถอดเสื้อออกก่อน พร้อมขอ อะไรนะ
อินทรชิตสับสนหลังพรณรัตน์เริ่มทำมิดีมิร้ายตนด้วยการพยายามถอดเสื้อคลุมตนออก ถอดออกครับ พร้อมขอ นะคุณไทย อินทรชิตสบตาภรรยาที่กำลังรือล้นไปด้วยน้ำใส คำพูดของคุณหมอก่อนหน้าลอยเข้ามาในหัว ว่าด้วยเรื่องคุณแม่โอเมก้าช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวอยากเดี๋ยวไม่อยากร่วมรักกับสามี เขาเห็นท่าทางของภรรยาแล้วคิดว่าคงต้องการ อินทรชิตก็ค่อยๆโน้มตัวเข้าไปใกล้ทำให้ภรรยาผ่อนคลายสักหน่อยคงจะดี คุณไทย พร้อมขอ เสียงพนรัตน์อ่อนไหวบางเบา พยายามเกาะเกี่ยวเอาเสื้อคลุมของเขาออก อินทรชิตจึงค่อยๆถอดออกให้ จากนั้นก็เอื้อมไปคว้าเอวพรณรัตน์ไว้ แต่ยังไม่ทันได้คว้าเอวบางนั้นดี พรณรัตน์ที่ได้เสื้อคลุมเข้าไปกอดไว้ก็ดีดตัวออกจากการเกาะกุม ก่อนจะซุกหน้าเข้ากับเสื้อคลุมตัวนั้นแล้ววิ่งฉิวเข้าบ้านไปทันที ไม่เหลียวหลังแล้ว ปล่อยให้อินทรชิตยืนสับสนอยู่อย่างนั้น งุนงงไปหมดว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น เสื้อคลุมเขามันดีกว่าตัวเขาขนาดนั้นเลยเหรอ ภรรยาถึงได้ฉวยไปแล้ววิ่งหนีไปเลย บทที่ 23 จบแล้วค่ะทุกคน แล้วก็เรื่องนี้ก็น่าจะจบตอนหน้า แต่ว่ามีตอนพิเศษอีกหนึ่งตอน ก็จะรวมกันเป็น2ตอนก็จะจบแล้วนะคะเรื่องนี้ ฝากติดตามตอนต่อไปที่เป็นตอนสุดท้ายแล้วก็ตอนพิเศษด้วยนะคะ เจอกันตอนหน้าค่ะ บ๊ายบาย